จะไม่เป็นอินฟูอินหยังว่าเข้าใจการตลาดอิหยัง
เขาไม่ได้เห็น
ไม่เอานะ
เลื่อยเปื่อยดอก
เอาว่าไม่ก็ได้ครับ
ชูนเหล่านี้นะ
ขอบคุณนะครับ
ด่าเข้ามาสันว่า
ขนมมาก
คิดแค่คิดก็ผิดแล้วพะนะผิดอะไรคะหล่อนหล่อนไม่รู้เรื่องอะไรหล่อนจะมาดราม่าฉันอีหยังอันดับแรกถามก่อน เขาก็บอกว่าเออเขาบอกไปเด้อเพราะว่าเขายากแต่ขันเขาว่าอีเขาสิไปอยู่แต่ว่าไปเอายังไปขายเพิ่นอย่าดมข่อยลำพังข่อยขายเองกับขายมาท่านเดียวข่อยจะเอายังไปขาย
ผลิตตอนได้ยี่สิบบาท
อืม ผลิตเพราะได้เบาไปส่วนเบิดแล้วสินะ <laughs> ดาราศูนย์นี่ <laughs> ดาราศูนย์จะเป็นคือคนธรรมดาศูนย์สิศูนย์เป็นก้อนเป็นก้อนขึ้น ศูนย์คนเมืองหลายๆต้องศูนย์ขึ้นอีก คนปกติศูนย์กับดาราศูนย์มันคนละแบบนี้คนปกติศูนย์เนี่ยสิแบบปกติแต่ว่าคนดาราศูนย์เนี่ยสิศูนย์เป็นก้อนศูนย์ออกกล้องแห่งคนเมืองหลายแห่งศูนย์กว่าเก่า แห่งโกตกาแห่งศูนย์แห่งศูนย์ดี ดาราศูนย์คืออะไรคะดาราศูนย์แปลว่าดาราโมโห คือคนปกติโมโหจะแบบโมโหทั่วไปแต่ว่าเวลาดาราโมโหดาราร้องไห้ดาราเนี่ยจะเป็นก้อน เป็นเป็นเป็นเต็ม full option ยิ่งมีกล้องก็จะแบบ <laughs> อย่างสินะเข้าใจไหม บางที่ก็ต้องเข้าใจด้วย อ๋อดาราห้ามศูนย์ เบียร์คำสิงเบียร์คำสิงว่าดาราห้ามศูนย์
ดาราศูนย์เราจะได้ตังค์
เออ เปิดโอกาสให้กับคนที่ ผมเข้าใจนะว่าการทำแบรนด์ สินค้าเนี่ยที่ทำมาแล้วไม่มีคนซื้อเนี่ยผมเข้าใจเป็นอย่างดีเพราะผมก็เจ๊งมาหลาย เจ๊งมาหลายอันเหมือนกัน ผมก็กว่าจะขนาดนี้ผมก็เจ๊งมาจนเหนื่อยแล้วแต่ว่ากว่าเรากว่าเราจะรู้มาเนี่ยคือเราเห็นอกเห็นใจคนที่เขาแบบไปขายกับพี่เจนนี่แล้วได้ยอดเราดีใจแล้วเรายินดีด้วย ยินดีจริงๆเพราะว่านี่ก็ บอกตรงว่ามีโอกาสได้คุยกับพี่เจนนี่ มีโอกาสได้คุยกับพี่เจนนี่คือนางคนเก่งจริงๆไม่ได้เก่งแค่หน้ากล้องหลังกล้องนางก็เก่งอันนี้ยองเลยพอไปเจอตัวจริงมาหลายเทื่อเลยไปกินข้าวด้วยกันเนี่ย สมองนั่นเราแต่เรื่องนี่แล้วคุยกันเนี่ย ถือท่ากันเพราะว่าคิดแต่เรื่องเงินเรื่องธุรกิจตลอดหาแต่เรื่องเหตุแล้วทำ อืม ตอนนี้จะอ่านอะไรไม่ทันคอมเมนต์มันหนักมากคอมเมนต์เยอะมาก อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือประมาณแปดร้อยนี่แหละ
แปดร้อย
แปดร้อยชิ้น
เหลือแปดร้อย แก้วไปไหนคะแก้วอยู่บนรถครับ รอเรื่องเจ็ดหมื่นห้าจบไปแล้วนะพี่ อุ้ยฝนตกว่ะ อีกนิดนึงคือเปียกถ้าเดินเดินอีกนิดนึงคือเปียก ทุกคน เจ็ดหมื่นห้าน่ะ ผมเลยบอกว่า ผมไม่ต้องไลฟ์สดขายยาดมนะนี่ เพราะว่าอะไรต้องหาเงินเจ็ดหมื่นห้าไปคืนเพื่อน งั้นคลินิกคลินิกทั้งประเทศไทยนี่อุ้ยทำไปจ่ายเงินค่าคอคลินิกหมื่นหนึ่งแล้วอุ้ยทำไปแล้วไม่ไม่สวยเลยขอคืนเขาคืนให้เจ้าวัฒนา เขาจะไปปัดด่าให้เจ้าคนเดียวไม่บ่ล่ะอันเดียวกัน แล้วผมผมเลยอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าผมจะมาตำหนิอะไรพี่นะแต่ว่าผมแค่อยากบอกว่าผมยังยืนยันในในกฎสากลว่า พี่จ้างผมในในราคาแสนห้า พี่ต้องจ่ายให้ครบแสนห้าผมถึงจะรีวิวพี่ได้ ถ้าเจ็ดหมื่นห้ามันรีวิวให้ไม่ได้เพราะว่าค่าตัวผมมันสองแสนอัพแล้ว เข้าใจบัว แล้วจะไปเปรียบเทียบไขว่กับอีกหลายคนเนี่ยมันไม่ถูกต้องว่าผมของผมมันแพงมาก คุณ แพงของคุณอ่ะคือหมายความว่ายังไงเป็นบอ หนึ่ง อย่าริบเงินพี่เลย ใช้คำว่าใช้ใช้คำว่าริบเงินนี่ก็ไม่ถูกแล้วสองใจดีกับพี่หน่อย ฉันจะไล่จากโม่งวันนี้ ฉันก็ยุ่งฉันอยู่เจมจีอยู่ สามไลฟ์สดตีหัวข้อขึ้น ถ้าพูดถึงกระบวนการกฎหมายผิดกฎหมายชัดเจน เพราะว่าคุณเป็นคนทำผิดกฎเองคุณเป็นล้มเหลวชีวิตคุณเองแล้วคุณจะมาเต้าเอาหากับหาอะไรกับกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณล้มเหลวกับชีวิตคุณเองแล้วคุณไปทำคลิปอย่างนั้นอ่ะ กระแสผมก็คนด่าเขาก็รอด่าอยู่แล้วไงนึกออกไหม ก็เข้าทาง เออก็เข้าทางคนอยากด่าเรา แล้วพอเราเสียหายเราก็เลยคิดว่า มันไม่ถูกต้องที่คุณทำแบบนี้ผมบอกเลย ผมแต่จริงๆแล้วผมคนใจดีนะถ้าแกแบบ อีกนิดนึงแกโทรหาแม่แซมมี่โทรหาคนรอบข้างก็ได้แบบให้มันถึงหูผมเร็วกว่านี้หน่อยอ่ะอาจจะได้เงินแต่บางทีแกใจใจร้อนไลฟ์สดเร็วไปหน่อย
แต่แต่แต่ฉันอยากรู้เรื่องอะไรรู้ไหม
ว่า
ล้มเหลวเรื่องอะไรหรออยากรู้แต่ตอนมาอยาก
โดนคนโกง นางพูดว่านางโดนคนโกง
วงแบบไหนพี่เล่าให้ฟังก่อนหน่อย
หมายความว่าถ้านางฉลาดกว่านี้นิดนึงนางโทรหาคนรอบข้างเพื่อนฟินแลนด์ น้องโบ๊ทไม่อันนั้นนี่พี่เลยน้องโบ๊ทสุดแล้วโบ๊ทเป็นคนรับงาน ไปตอนตอนที่เรามาอยู่โตเกียวแล้วงานเนี่ย แล้วนางอ่ะ แล้วโบ๊ทก็โบ๊ทถูกต้องของเขานะเขารักษาประโยชน์ให้บริษัทแม่เขาหมายว่า
มันก็สองปีแล้วเนาะ
คือโบ๊ท มันสองปีแล้วโบ๊ทก็ไม่ผิดอะไร แต่ถามว่า โบ๊ทได้ตามงานไหมตามเหมือนกันประมาณสามรอบแล้วนางว่านางไม่นางไม่รีวิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย
มีสามเบอร์ช่องทางติดต่อบนหน้าเพจช่อง
ถูก ไม่มีทางหรอกติดต่อใครไม่ได้ไม่มีทางหรอกเพราะว่าทุกคนเล่นโซเชียลหมด ทักหาสิทยดาไปซิ่วทักหาสิอภิเชษฐ์ศรีวิชาสับสอเข้าไปสีเป็นบลาพิมพ์เข้าไปสิ ที่บอกความหูเขายุติ แต่อันนี้เรื่องที่จะไล่สดเรื่องที่จะแบบเอาสังคมมากดดันผู้ย่ำฟินแลนด์ มันไม่ถูกแทนที่จะได้เงินเจ็ดหมื่นห้าคืนนี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาฟ้อง เป็นแสนเป็นล้านทำให้เขาเสียหาย แม่นบอกพี่น้อง แต่ข่อยบางอื่นข่อยบ่มาฟ้องคนข่อยคานขึ้นศาลแต่ฟ้องผู้เดียวข่อยก็เมื่อยเพราะแห้งแล้วขึ้นศาลวุ่นวายเลื่อนเลื่อนข่อยสามเทียสี่เทียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมฟ้องคนเดียวผมก็เหนื่อยแล้วนี่
มีโล่ไหม
ขึ้นศาลอยู่จนวิน นัดปุ๊บก็มีแต่เลื่อน อืม ป๊าดพี่น้องแต่ว่าผมยินดีให้จะรีวิวให้นะ <coughs> ผมยินดีรีวิวให้นะแต่ว่าจ่ายครบแสนห้าก่อนแต่ใช้คำว่าเจ็ดหมื่นห้าทำไงก็ได้ให้แบบทำอะไรก็ได้แบบให้มันเป็นในราคาเจ็ดหมื่นห้าไม่มี ไม่มีอะไรในราคาเจ็ดหมื่นห้าผมรับผมรับงานสองแสนอัพพี่ต้องเข้าใจใหม่ก่อน แต่ถ้าเกิดพี่
จ้างมาเดี่ยวไหมล่ะเจ็ดหมื่นห้าได้อยู่
เออแต่ถ้าเกิดพี่จะแบบว่า ฮึบไปหาเงินอีกก้อนหนึ่งมาจ่ายคนอีกเจ็ดหมื่นห้า ผมก็จะฮึบขายพี่คือกันผมก็จะไม่ให้ยอดมันต่ำกว่าแสนห้าแน่นอน แจ้งสีนะ มันไม่คนสื่อจะโกดสื่อเขาจะขอนี่แหละยานแพ้
จะเป็นไข่
เออ ถ้าผมคืนเงินปุ๊บในอนาคตล่ะ ผมมานั่งคิดว่าอุ๊ย อ่านคอมเมนต์มีแต่คนว่าใจดีใจดีคืนไปเถอะขี้เกียจพูดกับไม่เสียระบบ อนาคตลูกค้าจ้างเราปุ๊บ สินค้าขายไม่ได้ขอเงินคืนเจ้าสิทธิ
แล้วแล้วขายไม่ได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยนะ
ใช่
ได้ไป ลงทุนล้านหนึ่ง ขายได้ทอทุนล้านหนึ่ง
เปล่าหรือน้ำโค้กคะ
ก็ว่าบ่ได้ก็มี
มีฟรีเหรอวันหนึ่ง รอกาแฟ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะเอากาแฟมาขายโอเคไหม
กาแฟในสต็อกไม่หมดต้องบอกให้เขาเติม
หมดเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ
เหลือแค่ชาเขียวกับโกโก้ค่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวต้องโทรบอกพี่เขาเดี๋ยว
ผมมีกาแฟแสนกล่อง ผมมีกาแฟแสนกล่องทุกคนพาอุดหนุนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แจ้งวีไอไว้
ผมมีกาแฟวันแสนกล่อง
เลิศ
อุดหนุนไหม ผู้ใหญ่บ้านพี่แดนพูดถูกผมเลยคิดว่าอุ้ยถ้าเกิดกูคืนนะเป็นข่าวแล้วเขาตีข่าวตีโพสิพายขนาดคนนี้ยังคืนได้เลยพี่ขอคืนหน่อย ไล่ไปแน่อุ้ยขอเงินคืนหน่อยขายไม่ได้เลย เฮ้ยจนในระบาดนี้พี่น้อง ก็เหมือนการจ้างหมอลำจ้างโตเกียวมิวสิกนี่ จ้างโตเกียวมิวสิกนี่ใช่ไหม ไปปิดวิกไปเก็บบัตรไปล้อมผ้าสังกะสี
สี่
ในใจอยากได้บัตรสามพันใบแล้วคนมาจริงห้าร้อย ขอเงินคืนมันได้ไหมพี่ดิวธีรพัฒน์สวัสดีครับ คุณดิว แหมคุณก็ที่หนึ่งเหมือนกันนะคุณดิวธีรพัฒน์ คุณดิวเหรอคุณดิวจ่ายเท่าไหร่
สี่สี่แสนห้า
อ๋อ
ยอดขายฉ่ำมากพี่ดิวเมื่อคืน
พี่ดิวขายเท่าไหร่เมื่อคืนนี้ยอดขายเท่าไหร่พี่ดิวยอดขายเท่าไหร่
เกือบสี่ล้าน
ยินดีด้วยนะพี่ดีใจ
สี่ล้านสี่ล้าน
ผมเห็นสังคมแม่ค้าออนไลน์พากันฮือฮาผมดีใจดีใจ ไม่เสียใจเลยที่คนอื่นเขาแบบพากันขายของดี พี่น้องเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้เราดีใจที่สุดที่แบบเพื่อนๆแม่ๆพี่ๆเนี่ยแม่ค้าออนไลน์แบบพากันได้ขายของได้อะไรเงี้ย เยี่ยม ดีกว่าของมันจมสต็อกนึกออกปะ อย่างอย่างที่บอกว่าเราเห็นใครได้ เราดีใจด้วยเพราะฉะนั้นแล้วฟินแฮนก็อย่าลืมเหมือนกันเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาท
กด ส่งฟรี
ส่งฟรีอีกบอก พี่มันเกินไปปะ พี่จะไม่กดเลยหรอ อย่างน้อยพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าต่างบ้านผมนะ
เอาติดผิด